วันนี้นะคะเราจะมาทำม้วนริมกลมนะคะ กับจักรรุ่นนี้เลย JA1450NT นะคะ จักรรุ่นนี้ก็ทำม้วนริมกลมได้นะคะ เราเลือกตะเข็บลายที่ 3 กันเลยนะคะ อันนี้เราจะเลือกตะเข็บลายที่ 3 กัน พอได้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีตัวนี้นะคะ เป็นตีนผีม้วนริมกลม ตัวนี้หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ เราหาซื้อกันได้เลย ร้านทั่วไปก็มีนะคะ แต่ตีนผีตัวนี้แถมมากับจักรรุ่น GS3700P นะคะ อันนี้จะมีแถมให้เลย แต่สำหรับจักรรุ่นนี้ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถทำม้วนริมกลมได้นะคะ เราทำยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลย อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องสอดผ้านะคะ นี่ เข้าไปอยู่ใต้ตีนผีแบบนี้ก่อนนะคะ เอาได้ไปไว้แบบนี้เลย นี่มันจะมีตรงนี้เห็นไหมคะ อย่าให้ตรงนี้ค่ะ ตีนผีตรงนี้ทับกับผ้านะคะ เพราะว่าตรงนี้จะใช้ เป็นระยะในการม้วนริมกลมนะคะ นี่จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็จะม้วนตั้งผ้าเข้าไปเป็นแบบนี้เลย นะคะ เข้าไปแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาดูกัน ว่า จะ ออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ดูกันชัดๆเลย นี่นะคะ เราก็จะได้ม้วนริมกลม